สวัสดีครับ ผมชื่อแหลมนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อมนะคะ
ก่อนที่ผมจะมารู้จักเรื่องไฟของพระวิญญาณนะครับ ซึ่งผมเชื่อพระเจ้ามาก็ 20 กว่าปีแล้วครับ เป็นผู้รับใช้นะครับ รับใช้พระเจ้าในช่วงแรกๆ แต่พอหลังจากนั้นก็ไปทำงานแล้วก็เริ่มที่จะออกห่างจากทางของพระเจ้า กลายเป็นว่าเราไม่ได้เอาจริงเอาจังกับพระเจ้าเท่าไหร่ ชีวิตของเรานั้นก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหามากครับ เมื่อก่อนจะมาพบกับไฟของพระเจ้าครับ ครอบครัวของเราทะเลาะเบาะแว้งกันจะเลิกกันอะไรประมาณนี้ครับ ก็ถึงขั้นจะหย่าร้างกัน ตัวผมเองไปโบสถ์นะครับ ก็รับใช้พระเจ้าในวันอาทิตย์ แต่ก็เป็นเหมือนคริสเตียนที่แบบว่าไปโบสถ์เฉพาะวันอาทิตย์พอหลังจากนั้นกลับมาแฟบลงเรื่อยๆ ก็เหมือนเราฟูแค่ช่วงวันอาทิตย์เท่านั้น ชีวิตเริ่มที่จะแย่ลงเรื่อยๆ วันหนึ่งมีเหตุการณ์หลายๆอย่างเกิดขึ้นนะครับเหมือนกับพระเจ้าทรงเรียกชีวิตของผมให้มารู้จักไฟพระวิญญาณผ่านทางหมอ Varun ซึ่งมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายอย่างที่พระเจ้าทำในชีวิตของผม สุดท้ายก็ได้มีโอกาสมาพบไฟของพระเจ้า ชีวิตของเราก็มีการเปลี่ยนแปลงที่มันไม่เหมือนเดิม มันมีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวนะครับ รักกันขึ้น แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานต่างๆที่เราทำก็ทะลุทะลวงมากขึ้น แล้วก็เห็นพระพรของพระเจ้าอัศจรรย์หลายอย่างในชีวิตนะครับ
ส่วนตัวอ้อมเองนะคะ ก็อย่างที่อาจารย์บอกก็คือเราถึงขั้นจะเลิกกัน แล้วก็ขอบคุณไฟของพระเจ้าที่พอฟังแล้วก็รู้สึกอดีตเราเคยแบบถึงขั้นจะแบบเลิกกันเนี่ยก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทันเวลาไฟของพระเจ้านะคะ ก็มีผู้รับใช้ท่านหนึ่งส่งมาให้ฟังนะคะ เป็นคลิปของอาจารย์หมอ อ้อมก็เกิดความเชื่อมากเลยค่ะ อ้อมก็เลยอธิษฐานขอลองดูเรื่องนึงสำหรับเรื่องธุรกิจการงาน เป็นช่วงโควิดนะคะ ที่ทุกคนลำบากมากนะคะแต่พระเจ้าก็น่ารักมากเลยก็ให้เราไปเป็นผู้จัดการที่สาขาหนึ่งโดยที่เขามาทาบทามให้เราไปเป็นนะคะ สิ่งที่เราคิดว่าดีที่สุดแล้วสำหรับเรา แต่พระเจ้าให้ดีกว่านั้นอีก พระเจ้าให้เราไปเป็นเจ้าของธุรกิจที่สาขาขอนแก่น มีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าสำหรับอ้อมก็คือมันไปได้เร็วจวดเลย แต่อาจารย์บอกว่าไม่ได้ขึ้นบันไดแต่มันขึ้นลิฟต์เลยอะค่ะ ชีวิตของเรา มันไปอย่างนั้นจริงๆ ก็อยากขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทันเวลาสำหรับครอบครัวด้วย แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าพระเจ้า มีจริงและดีจริงๆผ่านไฟของพระวิญญาณค่ะ